สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับผมเซลนนท์กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เปิดมาที่เจ้าตัวนี้เลย ตอนนี้กำลังหายากมากๆเลยนะครับสำหรับ Civic เกรดรุ่น อี แอล นั่นเองนะครับผมตัวนี้ขอบอกว่าคันนี้พิเศษมากๆ ใครสนใจนะ ต้องรีบจองแล้ว เพราะว่าคันที่ผมให้ดูอยู่นี้ เป็นคันที่ อ่าไม่มีลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็คือว่างเลย อ่า ขอย้ำนะครับ คันที่ให้ดูอยู่นี้คือว่างนะครับผม เพิ่งลงมาเลยนะครับ Civic EL ดำนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถ Civic EL นะ ไปหาที่ไหนไม่ได้ ขอบอกเลยว่าวอง Honda สาขาผมนะ บางบัวศรีปทุม มาดูรถกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังมีว่างอยู่หนึ่งคันนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ ช้าหมดอดเลยนะครับ อ่า รถเพิ่งลงเลยนะ รีบเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการรถนะครับผม รีบมาจองรีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลย สวยมากเลยนะครับเนี่ย แล้วก็แคมเปญข้อเสนอก็จัดเต็มจัดหนักให้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ Civic EL ก็ไลน์เข้ามาทักเข้ามากันได้เลยนะครับ ผมเซลนนท์ยินดีดูแลบริการนะลองดูข้างหลังครับ อืม ตอนนี้เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่ พี ดี ไอ นะครับ มาตรวจสอบสภาพรถนะครับ หลังจากลงจากโรงงานนะครับ โอเค มาบอกข่าวเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ต้องการรถอย่าลืมนะ ผมขอย้ำเลยว่ามีหลุดมาคันนี้คันเดียวเลยนะครับ ตอนนี้รถหายากมากเลยสำหรับ Civic EL นะครับ หากท่านไหนนะครับที่ต้องการรถทักเข้ามาเลยนะครับ ช้าหมดแน่ๆ ผมบอกเลยเพราะว่าคันนี้มีแค่คันเดียวจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แค่มาบอกข่าวเท่านั้นแหละ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ แล้วก็นิดนึงครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องผมให้หน่อยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย